สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกๆ ท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ช่องยายวันพาส่องเลขเป็นช่องแบ่งปันตัวเลขแบ่งปันแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ได้นำแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลมาฝากมาต้อนเพื่อนๆ ได้เบิ่งได้ชมคือเก่าแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ก่อนสิไปเบิ่งกะพามาเบิ่งบักอึน้อยก่อนค่ะ เบิ่งบักอึ บักอึนี่เป็นบักอึเมืองนอกเลยค่ะพี่น้องค่ะ บักอึฝรั่ง เป็นคือบักน้ำเต้านี่ค่ะ เห็นแต่เมียฝรั่งเพิ่นกินเนาะค่ะเนาะ ไปซื้อมาก็เลยเอามาปลูกลองเบิ่ง ก็เป็นหน่วยอยู่ค่ะ แต่ว่าปลูกใส่กระถางเนาะค่ะ มันก็เป็นบ่คักปานใดนี่ค่ะ เรื่องนี้คือสิรีบถิ่มก่อน นี่ค่ะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาก็ไปเบิ่งตัวเลขไปชมตัวเลขกันเลยเนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้ช่องยายวันพาส่องเลขนำเด้อค่ะพี่น้องเด้อ โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่ 1 นะคะ มาค่ะ มาเบิ่งตัวเลขมาชมตัวเลข งวดประจำวันที่ 16 เดือน 8 ปี 64 เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เจ้าแรกแหกหมานของคนสุราษฎร์ค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคนสุราษฎร์นี่ห่างหายไปดนค่ะพี่น้อง สำหรับงวดนี้ก็เลยเอามาฝากมาต้อนเพื่อนๆ ได้เบิ่งได้ชมเนาะค่ะ งวดที่แล้วนี่เข้าเด้อค่ะ หลังจากเพิ่นห่างหายจากวงการไปโดนเติบ กลับมาสู่สังเวียนอีกครั้งหนึ่ง เข้าค่ะพี่น้องค่ะ 69 ตรงๆ เลยงวดที่แล้วนี่ วันนี้อันนี้เป็นชุดสามตัวบนแล้วก็สองตัวบนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เอามาให้เบิ่งให้ชมกันค่ะ 64 83 06 แล้วก็ 53 อันนี้เป็นเลขล่างเนาะค่ะ 72 13 08 แล้วก็ 67 24 93 ค่ะพี่น้องค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลแอดคนสุราษฎร์เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเป็นของลุงแป้นค่ะพี่น้องค่ะ แอดลุงแป้นเนาะค่ะเนาะ เพิ่นลงให้วันที่ 7 สิงหาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ งวดประจำวันที่ 16 เดือนสิงหาปี 64 ค่ะ เลขให้ฟรีค่ะพี่น้องค่ะ 594 549 94 51 30 53 115 แล้วก็ 293 ค่ะพี่น้องค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคือเก่าแล้วค่ะพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์นำเด้อค่ะ จะได้เป็นกำลังใจให้ยายวันพาส่องเลข จะได้นำแนวทาง เสาะหาแนวทางแม่นๆ แนวทางเด่นๆ ดังๆ มาฝากเพื่อน ต้อนเพื่อนๆ ได้เบิ่งได้ชมกันค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเป็นเอตันสุดท้ายค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้องเห็นตัวหนังสือก็สิจำได้เนาะว่าเป็นของไผงวดที่แล้วก็เขางวดก่อนนี่ก็เขาค่ะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ เลขบ่หลายหางพร้อม เลขข้างบนก็3หาง เลขข้างล่างก็3หาง แต่ว่าส่วนมาก งวดที่แล้วงวดก่อนนู่น52ก็เข้าบนแล้วก็25อันนี้เป็นงวดใหม่เด้อค่ะเด้อ680 653แล้วก็471ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ยายวันพาส่องเลขนำเด้อค่ะพี่น้องเด้อ โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่1นะคะ ขยายให้ตรงบนข้างล่างเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ